น่ารักมาก สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ มาเก็บภาพองุ่นป่ามาฝากเพื่อนๆ น่ารักมาก สุกแล้วไปให้น้องหน่อย น่ารักเนาะ นี่ ยอด อันนี้เป็นเปได้นะเนี่ย ทำแบบไหนอะ สวยงามมากเลย เดี๋ยว อันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
Let's go.
ไปค่ะไปดูองุ่นป่ากัน
ไปเลยนะคะ
มารู้จักองุ่นป่ากันนะคะ ข้อมูลทั่วไป องุ่นป่า ชื่อพื้นเมืองหรือท้องถิ่น กิโกย ชื่อสามัญ องุ่นป่า ชื่อวิทยาศาสตร์ เอมพิโลซิสซิส มาร์ตินีเพลนส์ ชื่อวงศ์ วิทาเซีย ส่วนที่ใช้ ผล วิธีการใช้ ตำกิน หรือต้มน้ำดื่ม ลักษณะวิสัยขององุ่นป่า เป็นไม้เถาขนาดใหญ่ เลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ มีมือเกาะ ออกตามข้อ มักออกตรงข้ามกับใบ ยอดอ่อนมีขนสีน้ำตาลปกคลุม เถาแก่สีน้ำตาลแดง มีเนื้อไม้ที่แข็ง ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ใบรูปหัวใจ โคนใบรูหัวใจ แหลมหรือมน ขอบใบหยักเว้าเป็นแฉก ใบกว้างประมาณ หกถึงสิบสอง เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ผิวใบด้านบนเกลี้ยง ผิวด้านล่างมีขนสีแดงปกคลุม ก้านใบมีขนเล็กๆปกคลุม ดอกช่อแบบช่อแยกแขนงขนาดใหญ่ ช่อดอกออกตามตาเถา ผลสดรูปทรงกลม ออกเป็นพวงคล้ายพวงองุ่น ผลอ่อนสีเขียว เมื่อสุกสีแดงคล้ำ
ว้าว นี่น้ององุ่นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้เราออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราวิ่งเสร็จแล้ว เรามาแวะเยี่ยมน้องกันนะคะ ยุงเยอะ คัน สวยไหม สวยเนอะ สวยมาก อันนี้เป็นเปได้นะเนี่ย ทำแบบไหนอะ สวยงามมากเลย เดี๋ยว อันนี้ ป้าเออัน สวยอ่ะ วันนั้นมายังแก่ๆอยู่เราก็แอบด้อมๆมามองเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้สุกแล้วอุ้ยน้ำ วันนี้สุกแล้วนะคะ นี่เต็มเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีอุ้ยระวังงูสิเตะเลยนี่ตรงนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวกล้องนิดนึงตรงนี้ก็น่ารักนี่ นี่นี่นี่ อ่ะเอ๋ น่ารักมากสวัสดีค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ มาเก็บ ภาพองุ่นป่ามาฝากเพื่อนๆน่ารักมาก สุกแล้วไปให้น้องหน่อย น่ารักเนาะ นี่ ยอด เราไม่เก็บเนาะเราไว้ให้น้อง ให้น้องๆเด็กๆในนี้ ได้กินในนี้มีกระรอกเยอะ มีน้องนกน้องกระรอก กระรอกก็กินนะกระรอกบ้าน พี่ก็กินอยู่ ไม่เป็นอะไรแต่ก็จะคันคันนิดนึง นี่ ชื่นชม สวยเนาะ สวยมากมาย นี่ นี่ สวยงามเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ก็มีนะคะ แต่ไม่กล้าขึ้นไปอ่ะมัน น่ากลัวเนาะมันมี อะไรหรือเปล่านี่น้องตรงนี้ก็มี นี่ นี่ยังไม่สุก
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ